เรื่องราวของโศกนาฏกรรมน่าเศร้า ของเรือไททานิกนะคะก่อนหน้านี้
โอ้หลายคนจำได้ดี
ใช่ต้องจมลงใต้ท้องทะเลมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ แต่ด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยีค่ะ บรรดานักวิทยาศาสตร์ได้เผยภาพซากเรือที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรแอตแลนติก ในรูปแบบภาพ สาม มิติที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างมาก โดยสำนักข่าว บี บี ซี เขาเผยแพร่ภาพสแกน สาม มิติซากเรือไททานิกนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นภาพของซากเรือ ได้เห็นกันแบบมีความละเอียดชัดเจน รายละเอียดต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนแบบเห็นลำจริงๆเลยอะค่ะ สร้างขึ้นโดยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากเรือดำน้ำสองลำ ชื่อว่าโรมิโอและจูเลียต
แหมโรแมนติกมาก
ลงไปทำภารกิจรวบรวมข้อมูลที่มีไฟล์ขนาดใหญ่มากถึง สิบหก เทราไบต์
โอ
สแกน้ภาพซากเรือซึ่งอยู่ในจุดที่มีความลึกเกือบ สี่ กิโลเมตร คือมันชัดที่สุดตั้งแต่พวกเราเคยเห็นไททานิกมาเลยอะ
ใช่